ยังมีอีกหลากหลายข่าวที่น่าสนใจนะคะ ติดตามกันในรวมข่าวเช้านี้ค่ะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางธนาคารออมสินได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up เพื่อเพิ่มวัตถุประสงค์การขอสินเชื่อให้ครอบคลุมความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรี โดยการขยายกลุ่มเป้าหมายให้ผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการรายย่อย Micro SME และผู้ประกอบการอาชีพอิสระ สามารถขอสินเชื่อโครงการดังกล่าว เพื่อนำไปใช้ฟื้นฟูกิจการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขเดิมของโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan GSB Boost Up วงเงินรวม 100,000 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการรายย่อย ในการประคับประคองกิจการให้ดำเนินต่อไปได้ หลังจากได้รับผลกระทบรุนแรงจากเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ โดยธนาคารพาณิชย์และธนาคารสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่เข้าร่วมโครงการ สามารถใช้วงเงินเดิมที่ได้รับจัดสรรในการอนุมัติสินเชื่อ แก่ผู้ประกอบการที่ยื่นขอกู้ได้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ โดยโครงการนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล เพื่อสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่ธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจในอัตราดอกเบี้ย 0.01% ต่อปี เป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะ เพื่อให้สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนำไปปล่อยสินเชื่อต่อในอัตราดอกเบี้ยต่ำไม่เกิน 3.5% ต่อปีใน 2 ปีแรก โดยให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ